Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
ง่ายดี เซฟไปครับ เซฟไป โอเค yeah bitch shit เซฟไป เซฟไป แด่แต่ดำดำดำมิสเตอร์คิงอะไรวะ อะไรกันเนี่ย ฮะ เฮ้ย เขาบอกว่าบางคนบอกว่าเกมนี้มันทำให้คล้ายกับภาคสองนะครับ ผมก็เลยโหลดภาคสองมาเล่นดูครับ โหลดมาก่อนแล้วแหละ ก็คล้ายๆกันนะ cutscene คล้ายๆกัน บอสคล้ายๆกัน แต่ว่ามันมีบอสชักกรีนมาเสริมครับ บอสชักกรีน เฮ้ย ไอ้นี่น่าคุ้น ตอนนี้มันปาดคอเองนี่ว่า มึงอะไรทำอะไรเค เขาบอกให้กดคลิกขวาแล้วก็ E อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ Yeah special นะครับ ทำเหี้ยอะไรมาถ่ายรูปคนไอ้สัส เฮ้ย ไอ้สัส Yeah เกือบไม่ทันแล้วไงกู ตรงนี้ปะวะ ใช่ปะ เอ้าไอ้สัตว์ไปไหนวะ อ๋อ เอ้า ห้องตาย เอ้ยเชือกนี่ เออ ต้อง มันต้องได้อย่างงี้สิ ให้มันได้อย่างงี้สิ เย้ เต็มเต็ม ฮ่าฮ่า เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม ฮ่าฮ่า ไม่ชอบโดนปากไว้สัตว์ โดนเหี้ยหนาวะ กูพูดไม่เนี่ยกู รำคาญมากเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เต็มเต็ม เย้ เรียบร้อยครับ อะไรนักหนาของมึงเนี่ยฮะ ฮะ No bad Yeah ที เค ไม่เห็นนะไอ้สัส เต็มเต็มนี่ครับ อะไรวะ ไม่มีแล้ว เอ้า ทำเหี้ยเนี่ยแฟงเวส อ๋อ เฮ้ย เป็นไง ฉันก็มา ฉันมาถ่ายรูปในแถวนี้แหละนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวดิ มึงรีบไปไหน เมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ เอาชิบหายแล้วกู โน นี่ไอ้สัตว์ เจ๋งแล้วก็มึงเจ๋งแล้วก็ไอ้สัตว์ มึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์ เอาไงกู เก็บก่อน โอ้ยเหี้ย นี่ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เจ๋งเหรอ มึงเจ๋งเหรอ มึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์ มึงเจ๋งเหรอ มึงเจ๋งเหรอ เอาไอ้สัตว์นี่ เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ย กาก <laughs> This is กาก ไปดีกว่าแล้ว ไปชั้นสองต่อ อุ้ยเหี้ย โอ้โห เหลืองใช่ ฉันรู้นะต้องอะไรต้องการอะไร แฟรงเวส แฟรงกี้ ทีหลังเว้ย หลังกล้อง หลังกล้อง <laughs> ดูท่าเอาดิ เปิดลิฟต์ เปิดลิฟต์ หายถึงไว้สัตว์ อ้าว อีกคนนึง โอ้โห เดี๋ยว เงินเชีย ฉันรู้เนี่ยคืนนี้นายต้องการอะไรแฟง เดี๋ยวอายมาหาฉันได้นะ โอ้โห โอ้โห สาย โอ้โห สองพี่น้องในเมืองเรา โอ้โห อ่า คืนนี้เจอกัน ซัมเบรก ซัมเบรก สอบเบรกหัวควย <laughs> เท่าที่ผมแปลได้แปลอย่างงี้นะ ไม่รู้ดิ ผมก็แปลไปมั่วฮะ ไอ้เหี้ยคนเก่าไอ้ว่ะมึงยังไม่ตายอีกเหรอไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยโนกูจะถ่ายรูปไอ้สัส โอ้โหเหี้ยดราม่า โอ้ยรีบไปไหน นี่สัตว์ตัดลิ้นปี่ครับ ตัดลิ้นปี่ ตัดลิ้นปี่ อย่า โอ้ย พ่องตายครับ ขอถ่ายทีดีกว่า โอ้โหเหี้ย มึงถ่ายตอนข้างนอกทำไมวะไอ้สัส โอ้ยเหี้ย ไม่ถ่ายตอนข้างนอกทำไมวะไอ้สัสโอ้ยเหี้ยฮาว่ะไอ้สัส ผมนึกว่านี่ผ่านกี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอ้ย อาจไม่รู้เลยเว้ย นี่ไงไอ้สัส เดี๋ยวพึ่งไอ้สัส โอ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหาย เฮ้ยห่าเอ้ยถอยไปถอยไปถอยไปสัส นี่กลางกระบาลอุ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยรูปโฟกัส แม่งลุมแดกเนี่ยสัส โอ้ย มึงไปถ่ายรูปพี่อะไรอะแม่งขำ อยากกินนอกรู้นะฉันอยากรู้นั่นไปอยากกินนอกดอกเอาไปเอาซอสเต็มเลยมึง โอ้ยเยวไอสัตว์ไอสัตว์ชักเกรียน เปิดประตูเข้าไปครับเฮ้ย เดี๋ยวปิดประตูกันปิดไป รำคาญครับ เฮ้ยเลือดใครวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าใครวะ เดี๋ยวแมงไม้โดนปากเอ๊ะ นี่กระเป๋าเคตี้นี่หว่าไอ้สัส นี่กระเป๋าเคตี้สัส ถ่ายรูปต่อไปเฮ้ยเอาโฟกัสไม่ดีอะไหม อ่าเอ้ยไม่ใช่ โนโนเกรียน โอ้ยไม่รูป ไปต่อครับ อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ นี่ไอ้สัสกูไม่ชักเกรียนไอ้ชักเกรียน ไม่รู้ดิมันเหลือสองแง่สองมุมไม่รู้ว่ะ อ่า เฮ้ย คุ้นๆนะ ผู้ช่วยชีวิต เย็ด อะไรเยอะ สองร้อยไอสัตว์ กูอยู่แล้ว โอ้ย มาบังกันทำไมเนี่ย โอ้ยโน ไอ้สัตว์ ไปไหนเนี่ย ไปทางไหนอะ โน กูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียระเบิดมาจากไหนเนี่ย รถหัวควยครับ เฮ้ย กว่าจะผ่านมาได้ อุปสรรคเยอะชิบหาย กี่นาทีแล้ววะเนี่ยไม่รู้เลย โห อัด อัดเร็วอัดช้ามันก็ไม่ดีต่อเหมือนกันนะ เพราะเวลาแตก ไม่ใช่ดิ เข้าเนี่ย ไปเลยสัตว์ โอ้โห แม่งเอ้ย ถ่ายรูปก่อนดีกว่า เออ ถ่ายไหน ตั้งแต่ถ่ายไหน ตั้งแต่ตรงไหนดีวะ เออ ถ่ายไหนดีวะ โอ้โห หน้า ไปดิ กูไม่ไปไอ้สัส โอ้ยเฮีย ไปไป ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย วิ่งเลยดีกว่า ไป safe house เอ้ยเอ้ย โอ้ ไหนว่า safe house ไอ้ห่านี่ไม่บอกชี้ทางให้กูอีก โอ้ย โทษที